อ่าวันนี้เราก็มาถ่ายน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ รีโวใช้เบอร์แปดสิบเก้าสิบใช่ไหมของเชล ใช่ปะ เออ ไปดูสิ อ่าเป็นเบอร์นี้ แปดสิบเก้าสิบเออมาตรฐานสูงสุดเออโอเค จี แอล ห้าโอเค มาตรฐานสูงสุดนะจ๊ะ อ่าขยันขันแข็งครับเดี๋ยวแนะนำให้ เอฟ ซี มาหน่อย <laughs> เผื่อ เอฟ ซี มาที่นี่ ที่นี่คนเข้าเยอะไหมเยอะปะ
ก็เยอะเป็นบางวัน
เยอะเป็นบางวันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวบอกลูกค้าไปก่อนครับถ้าถ้าคือถ้ามันเกินก็ต้องคิดเพิ่มนะครับ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวค่อยจะจะส่วนใหญ่ไม่เกินหกลิตรครับผมมั่นใจเลยเพราะว่าเคยเคยเติมมาก็สองจุดห้าเกียร์สองจุดห้าแล้วก็เฟืองท้ายก็น่าจะสามจุดห้า เกียร์ธรรมดานะ ประมาณสามสิบนาทีถึงเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวลูกค้ารบกวนเซ็นชื่อตรงนี้แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ครับ
ครับ ไม่ต้องโทรหรอกครับเดี๋ยวผมเดินดูงานอยู่ <laughs> อ่ะดู สี่ศูนย์เก้า อ่ะดูนะครับ มีถ่ายถ่ายอะไรก่อนเนาะ ถ่ายเกียร์ก่อนดีกว่า ถ่ายเกียร์ก่อนเอ้ยถ่ายเฟืองท้ายก่อนใช่ไหม
ได้ขายเข้าหมดเลยอ่ะ
ถ่ายว่ากันหมดเลยพร้อมกันครั้งเดียวจบ
ว่า ถ่ายไว้ก่อน
<laughs> เออ เดี๋ยวไอ้แหวนรองเนี่ยมันต้องโอ้ยน้ำมันเกียร์ยังพอได้อยู่เอ้ยเกือบเกือบหมดสภาพแล้วนี่ เกือบเละแล้ว โอ้โห เกือบหมดสภาพแล้วนะครับ หมดสภาพแล้ว
มันความเหนียว
เป็นไงเกียร์
ของความเหนียว
ลูกค้าเข้าด้านในได้ครับ
ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเพราะว่าเนี่ยแหละ เป็นไงยังพอได้อยู่ไหม
ได้ยังได้อยู่แต่ว่ามันความเหนียว
มันหนืดแล้วใช่ไหม
มันเหลว
เหลวเลย โอ้ถ้าไม่ถ่ายนี่เป็นยังไงเนี่ย
ต้องวิ่งอืดแต่มันถามมันพังไหมไม่มีวันพังแต่มันจะวิ่งอืด
อ๋อ
รถอ่ะอ่า เพราะพวกนี้กำลังส่งตรงมันคนไทยเสีย
อืม
อ่า
อ่าอธิบายให้ เอฟ ซี ผมฟังหน่อยว่าทำไมถึงต้องถ่ายตามระยะ
อ่า ถามว่ามันน้ำมันมีตลอดถ้าวิ่งถึงสิบปียี่สิบปีก็ไม่พัง พอมีน้ำมันเลี้ยงไว้อย่างเดียว
ครับ
เพราะว่าการวิ่งการไหลมันก็อืดลงกินน้ำมันไปเรื่อยเฉย
อ๋อกินน้ำมันไปเลยไอ้สาเหตุที่กินน้ำมันเพราะเพราะเพราะตัวนี้ด้วยไหมส่วนหนึ่ง
ใช่ตรงนี้ล่ะ
อืมผมว่าอยู่ทำไมรถผมช่วงหนึ่งมันวิ่งไม่ออกเลย
มันทำอืด
เออ เนี่ย ต้องให้ เอฟ ซี ดูนะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ที่ไหนนะพระรามสองตรงไหนนะ
พลังสอง
ก็เรียกกมเลยลุงตรงนี้
ไม่ใช่นะนี่แสมดำ
เอาแสมดำใช่ไหมเออนี่เรามาถ่ายแล้วจะได้เห็นครับ
บางขุนเทียน
ได้เห็นจะๆว่าเท่าไหร่ อ่า ต้องเปลี่ยนแหวนรองไหมลุง
บอกไม่ต้องเปลี่ยน
มันยังมันยังโอเคอยู่ใช่ไหมแหวนรอง อืมเดี๋ยวเช็คการทำงานของช่าง อ่าต้องมีการเช็ดทำความสะอาดแหวนรอง ให้ดีนะครับ อืมต้องรอให้มันหยดสนิทนะครับทั้งสองฝ่ายทั้งสอง ฝั่ง อ่าขันพอตึงมือนะครับไม่ได้ขันขัน
อ่า
อ่าขันพอตึงมือนะจ๊ะไม่ใช่ขันเต็มที่นะ
ก็ออก ทางเห็นย่าง เอาเอานี้ก่อนด้วย
มีสเกลแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เออมันดูง่ายดูง่าย บางคนต้องตวง อ่ะสองลิตรละ เออสองลิตรเยอะ <laughs> เยอะเหมือนกันนะสองลิตร
ครับ
อู้สามสามลิตรกว่าเลยมั้ง
อ๋อสามเล็ก
อ่าไปอีกไม่พอ
อ่ะใส่อีก สามจุดห้ามั้งใส่อีกครึ่งหนึ่ง
เท่าไหร่อ่ะ
สามเล็กครึ่ง
อ๋อ นะ
อันนี้สามครึ่ง
เกียร์รถยี่ห้ออะไร
อันนี้สามลิตรครึ่งอ่ะ เอฟ ซี ดูนะครับสามลิตรครึ่งสำหรับคนที่จะถ่ายรีโว
สวัสดีครับ
อ่ะต่อไปก็ไปฝั่งนู้นใช่ไหมเกียร์ อ่ะ
รถรถยี่ห้ออะไรครับ
อ่ะ
อ๋อที่สันมาลูกค้าน้ำมันเกียร์พันเจ็ดร้อยบาท เกียร์เกียร์โต้นะ อ่าพันเจ็ดร้อย แล้วมัน ประมาณเครื่องไม่กี่บาทหรอกพันกว่าบาทเองประมาณพันสาม อ่า
ก็โอเคนะครับ
ครับผม
สามจุดห้าลิตรนะครับสามจุดห้าลิตร
ครับผมครับ
ครึ่งหนึ่งพอดี
เดี๋ยวที่ร้านครับผม
อันนี้มันเป็นตัวอ่ะเดี๋ยวอันนี้มันคืออะไร <laughs> น้ำมันอะไร ตัวนี้น้ำมันอะไรฮะตัวนี้
น้ำมันเกียร์ครับ
น้ำมันเกียร์เหมือนกันเหรอเอ๊ะเดี๋ยวทำไมมันเป็น ห้า ดับเบิลยู สามสิบ
เฮ้ยโทรศัพท์ไปดิพี่
ครับ
เอองงเว้ยงงเว้ย เมื่อกี้สามครึ่งนะ สามครึ่งนะครับสามครึ่งอ่ะอันนี้คือเรา เห็นจะจ่านะสำหรับ เอฟ ซี คนที่จะมาถ่ายน้ำมันเกียร์ นะครับเฟืองท้าย สามจุดห้า นะครับ ไปดูน้ำมันเฟืองท้ายเอ้ยน้ำมันเกียร์กันบ้างมันต้องเข้าฝั่งนู้นไหมหรือยังไงว่ารูรูเติมมันฝั่งนู้นอะ รูเติมมันฝั่งนู้น อ่ะตรงพอดี
มาสาย
อ่ะมา ไหนรูเติมมันอยู่ตรงไหนอะลุง
นี่ผมบนนี่
มองไม่เห็นเลย เอฟ ซี
นี่อยู่ข้างใน
โอเคครับเห็นแล้ว
อ่ะไป
อ่ะโอเคไป
ตังไปจ้าง
โอเค
หนึ่งลิตร อ่าเห็นนะ นู่นนะ อยู่นู่นรู
อ๋อ อะไร
ใกล้สามลิตร
สอง
นะ
เกือบสามลิตร
เอาเข้าได้ที่ต้องได้
เกือบ
สามที่พอดีไหมนะ อ๋อโอเค
อ้าว โอเคสามลิตร เออเว้ย เกือบเจ็ด เกือบเจ็ดลิตร สามหน้า สองไอ้หลังสองเท่าไหร่วะหลังสามจุดห้า
สามห้า
แล้วก็แล้วก็เกียร์สามใส่เกียร์สามก็สองกว่าเกือบสามนะครับ อันนี้ใส่จนล้น อันนี้ข้างเกียร์นี่ใส่สามลิตรเลยใช่ไหมลุง
ครับผม
โอเค อ่ะคำนวณราคาเลยครับ จะได้รู้กัน
อันนี้เป็นหนึ่งพันหนึ่งพันสิบแปดนะแต่ว่าเราจะตีเป็นหนึ่งพันสิบเก้าไปเลยเพราะมันเป็นเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดใหม่ดิ อ่า อันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้เท่าไหร่นะ สองหนึ่งเก้าถูกไหมคูณด้วย
คูณสามจุดห้า
สามจุดห้า อ่าสิบแปดนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งสองเก้าหนึ่ง
ครับคูณสาม
คูณด้วยสาม บวกเมื่อกี้เท่าไหร่นะหนึ่งศูนย์
หนึ่งพันสิบสิบเก้า
อ่าตีไปสิบแปดก่อน ปึ๊บ นี่คือราคาที่ควรจะเป็น ก็ตีไปอย่างเงี้ยครับ ถูก เพราะว่าถ้าปัดไปมันก็อย่างว่า อ่ะคูณสามจุดห้าไป อ่ะ มันควรจะเป็นเศษนั่นแหละถูกแล้ว อ่ะอ่ะสิบเก้าก็ไม่เป็นไร ผิดแล้วผิดแล้วเราอ่ะ <laughs> สองหนึ่งเก้าคูณ อ่ะ แปดร้อยกว่าบาท อ่าโอเค อ่ะเดี๋ยว อ่า เดี๋ยว จ่ายได้ที่ไหนเอ่ย
จ่ายทางนี้ครับ
โอเค ต้อง
เออสแกนจ่ายครับเดี๋ยวเดี๋ยวรบกวนเซ็นชื่อหน่อยครับผู้การเซ็นชื่อตรงนี้ครับ
มา หนึ่งแปดหนึ่งเก้าเออ ไม่แพงนะ ไม่แพง เอฟ ซี มาถ่ายได้นะ ไม่แพงครับ อ่า เป็นบัตรครับ
บัตรเครดิตนะฮะ
ใช่ครับ ที่ผมถามว่าชาร์จไหมนะ โอเค นะครับอ่ะสรุปแล้วนะครับ
เออสบัดให้ดู
ตัวนะครับ
แปดเก้าสอง
ไม่แพงนะครับไม่แพง อ่ะ ตรวจสอบความเรียบร้อยหน่อย เป็นยังไงบ้าง ไม่มีหยดนะครับ
เดี๋ยวลูกค้ารบกวนตรงตรงนี้ต้องเซ็นชื่อ
ได้ครับได้
เห็นเลขขายยัง
นะครับ
ครับ
สามหมื่นกิโล
เดี๋ยวรบกวนเซ็นชื่อตรงตรงนี้ครับ
ได้ครับ ทดสอบ อ่าโอเคหนึ่งแปดเก้าสองโอเคครับ
อ่านี่ครับนี่ก็ใบเสร็จ
ครับ โอเคนะครับก็ถือว่า อ่าไม่แพงมาก
เดี๋ยวลูกค้าการรถนะครับจะได้ดูเลขไมล์ได้
เมื่อกี้ไม่ต้องสตาร์ทก็ได้ มันไม่ต้องสตาร์ทนะเดี๋ยวแป๊บนึง ต้องปิดก่อน หกสามหนึ่งเก้าแปด อ่า ทุกๆสามโลนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ดูพักหนึ่งก่อน ว่าไงนะครับ อ่าถือว่า ราคาน้ำมันเกียร์ ก็เอาเรื่องอยู่นะ <laughs> เอาเรื่องอยู่ นะครับเอาเรื่องอยู่ อ่า
อันนี้ครับ
ครับมีอะไรแนะนำ เอฟ ซี ผมไหมมีอะไรแนะนำไหมสำหรับน้ำมันเกียร์ ถ้ามาถ่ายเนี่ยแนะนำมาถ่ายกี่หมื่นโล
มันแล้วแต่รถอะครับ
แล้วแต่รถใช่ไหมอ่ะอย่างผมเป็นรถสายจอดเนี่ยควรจะถ่ายทั้งหมดกี่หมื่นโล
เอออันนี้อันนี้ถามหัวหน้าช่างดีกว่าครับผมมามาได้ไม่นาน
อ๋อนะใช่ โอเค
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับขอบคุณมากครับเออนะครับอ่ะเราคุยกันแล้วนะครับ ก็ถ่ายเสร็จแล้วนะจ๊ะเออเลื่อนขึ้นไป เออโอเคนะครับเออ ใช้ได้ครับ ผมว่ามันลื่นมันมันมันลื่นขึ้นนะหรือเป็นเพราะอะไรวะ เออถ่ายน้ำมันเชลเนาะน้ำมันเกียร์เชล เนี่ยเข้าเกียร์โบ๊ะเลยอ่ะโบ๊ะเลยนะครับโบ๊ะโบ๊ะเลย เนี่ยไม่มีไม่มีเข้าเกียร์โบ๊ะเลยนะครับสามหมื่นโลครับ ยอมครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ ก็ใครที่อ่ามาใช้บริการนะครับ อันนี้คือผมตัดสินใจถ่ายเลยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราจะไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เนี่ย ค่อนข้างที่จะอ่าถ้าเราไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ของที่อื่นนะครับ แพงอยู่แพงเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นะครับ อ่ะ โอ้เข้าโบ๊ะเข้าโบ๊ะเลยเว้ยไม่ไม่ค่อยขัด เออเข้าโบ๊ะเข้าโบ๊ะเลย โอ้สำหรับคลิปนี้นะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวรอดูใช้ระยะยาวว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เข้าโบ๊ะเข้าโบ๊ะอยู่นะ มันก็ยังมีสัญญาณเดิมนะครับ ว่ามีแก๊กๆเข้าตามกล็อกอยู่ แต่แบบมันไม่คงไม่แย่ขนาดเท่ากับ ตอนที่ยังไม่ถ่ายน้ำมันเกียร์นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี นะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง tasoundrevo เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ